ความสุขกับมันนั้นยากมากนะคะ วันนี้ถ้านุกอยากจะมาพูดเนี่ยก็อยากจะมาพูดว่าป่วยยังไงให้มีความสุขนะคะ ซึ่งมันน่าจะเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรแต่ทุกคนทำได้ค่ะ แน่นอนค่ะมะเร็งเท่ากับตายนะคะ ทุกคนรู้ดีอยู่นะคะ แล้วก็เข้าใจอย่างนั้นมาเป็นเวลานานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าตายเนี่ยเราคงไม่ได้มีความสุขกับมันสักเท่าไหร่นะคะ แต่สำหรับนุกเองเนี่ยนะคะ นุกก็อยากจะบอกว่าการที่เราจะมีความสุขกับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ มันต้องประกอบกับความเข้าใจ ยอมรับเข้าใจแล้วไปต่อนะคะ ยอมรับยังไง วันที่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะ และเรานอนอยู่บนเตียง หลังจากที่เราเห็นหน้าคุณหมอค่ะ มันเป็นการแจ้งข่าวร้ายเราอยู่แล้วล่ะค่ะ ว่าเราป่วยแน่นอน ตอนนั้นเนี่ยคำถามแรกคือทำไมมันเกิดขึ้นกับฉันน่ะเรื่องเนี้ยทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน ฉันเหรอที่ได้รับสิทธิ์การเป็นมะเร็งเนี้ยคำถามนี้มันลอยขึ้นมาในหัวเลยนะคะ แล้วก็นั่งคิดเลยว่าตอนนั้นลูกเพิ่งจะ2 ขวบนะคะ ฟังแล้วก็ทรมานจิตใจคนเป็นแม่ทุกคนเนาะค่ะว่าลูก2 ขวบเราจะอยู่ยังไง แล้วลูกอีก2 คนนั้นก็ยังไม่ได้โตเป็นผู้ใหญ่เลย ลูกเราจะทำยังไง โอ้โห คราวนี้ร้อยคำถามล้านคำถามเกิดขึ้นในหัวอย่างรวดเร็วมากๆ